ไปค่ะ ไปเที่ยวกัน ลากกระเป๋า คนเยอะมากค่ะวันนี้ แต่ว่าเรามีที่นั่งแบบจองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เหมือนโทรศัพท์มัน connect กับไอ้ รถไฟเลยอะ จะบอกว่ารถไฟวิ่งเร็วมากค่ะทุกคนแบบจากมิลานไปฟลอเรนซ์นะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะคะบนรถไฟนะคะที่นั่งเขาก็กว้างขวางนะ ตรงที่เราจองนะคะ เป็นแบบ smart นะคะ มันมีหลายแบบหลายแบบมากเลยนะ เป็น economy แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น smart แล้วก็เป็นพรีเมียม แล้วก็เป็น business เป็น first class อะไรอย่างงี้นะคะ แต่เราจ่ายในราคา smart นะคะ ซึ่ง ก็ ตกคนละ 30 ยูโรนะคะ จากมิลานไปฟลอเรนซ์นะคะ ก็ถือว่าราคาแบบน่ารักมากเลยนะ ราคา ไม่แรงนะคะทุกคนเนาะ นะคะ แล้วข้างบนเขาก็จะมีที่ให้วางกระเป๋าเล็กๆนะคะ เหมือนเครื่องบินเนาะ เวลาเราถือ hand luggage นะคะ ขึ้นไปบนเครื่องบินนะคะ แล้วก็เอาใส่ไว้ตรงนั้นได้เลยเนาะ โอ้รถไฟวิ่งเร็วมากค่ะทุกคน อันนี้เราขึ้นเป็นของอิตาโลนะคะ มันจะมีหลายบริษัทนะ แต่เพื่อนแนะนำบริษัทนี้ให้ แล้วก็ อีกบริษัทหนึ่งเต็มค่ะทุกคน มันเป็นช่วงวันหยุดยาวไง แล้วคนแบบจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แห่มาเที่ยวกัน ที่ฝั่งอิตาลีเยอะมาก เพราะว่าฝั่งอิตาลีเขาอากาศจะดีกว่านะคะ เขาก็เลยแห่กันมาฝั่งนี้แบบ โอ้โห ถล่มทลายมากค่ะ วันนี้ คนสวิตแบบมาเยอะมากค่ะ Yeah.
Are we dreaming? Are we dreaming?
ฮัลโหล Firenze ถอดหน้ากากได้แล้วค่ะทุกคน นะคะ รถไฟบริษัทที่เรานั่งมา ที่นั่งเขาดีมากเลยนะ ใหญ่นะคะ ไปถึงนาโปลีเลยนะคะ นั่งจากมิลานนะคะ ทุกคนไปถึงนาโปลีเลยนะคันนี้ แล้วก็มาจอดที่ Firenze นะคะ หรือ Florence นั่นเองนะ แล้วเขาก็จะยาวไปถึงนาโปลี อันนี้ไปไหนไม่รู้ อิตาโลนะคะ อิตาโล ดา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  ป๊าป๊ามารับค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล โอ้ป๊าป๊าหล่อมากเลยอะแกถือกล้องให้หน่อยถือกล้องให้หน่อย ถือ ไม่เหมือนผัวมึง
<laughs> พ่อยังรออ่ะ
โอ้ยูฮัสบอกพ่อดิพ่อหล่อมาก
เอ เบลโล
เมาแล้วมึง
สองดอยมาเจอกันดอยสวิตกับดอยอิตาลี
ไปไปไป
ไปลองด้านหลังให้เดินเดิน
ฮัลโหล ฮัลโหล เอาวะ
อ้อรอหน่อยก็ได้ติ๊บ
มาแล้วค่ะ มาถึงอิตาลีนะคะ ก็ต้องจัดนิดนึงอ่ะเพื่อนเปิดเลย
เปิดเลยค่ะ เอาเปิดสิเพื่อน
เธอเปิดสิเจ้าของร้านเปิดนะคะ สวัสดี Florence นะคะทุกคน
เปิดทั้งวัน
เปิดทุกวัน เปิดทั้งวัน
อันนี้อันใหม่ อร่อยฉันชอบ
ใครมา Florence อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะคะ คาเฟ่ลิคาโซลีตอนนี้มีไอติมนะคะ
ลิคาโซลี
ใครมาอิตาลีไม่กินไอติมนี่เชยเนาะ
แล้วกินเจลาโต้
เจลาโต
ว่ายกันไปว่ายกันมาสองคนนะเออ
เออ
เนี่ย
Start holiday
Yeah, that one is like in the Bambini. <laughs> ไป
เทมาเลยจ้า
Thank you เลยเนี่ย เทมาเลยจ้า เททั้งขวด
Yes, I don't have space. รู้เลยอ่ะ มาแล้ว โอ้ So how many? Oh.
Better.
เดี๋ยวกระเป๋าขาด
We have another
Yes. <laughs> อีน้อง
กูเกลียดความถุงขาดแล้ว
อุ้ยอะไรเปียก
มีความ Dr. Pepper หีแตก
รองเท้า
นี่ ไปรองเท้าเพื่อนนะไปประตูนู้น
อีจอย
Scusa, scusa.
เอ๊ะ
หีบ
กูเมาอีดอกกูก็เลยพูด
มาเจอ
No, they go hungry because
อัน นี้มันกว่าแท็กซี่ที่ไทยอีกนะ
they go hungry because they scary to have a Uber.
Yeah, because but he answer from the phone.
Uber, but
You call, but they not call.
they scare
Yes.
they scary have like to have a
วันนี้เรานอนที่ห้องนี้นะคะก็คือเพื่อนสาวเรานะคะ เตรียมห้องไว้ให้ทางครอบครัวเขานะคะ ก็คือแบบว่าต้อนรับเราอย่างดีเลยนะ คุณแม่คือแบบว่าแบบเวลาจะมาอะไรอย่างเงี้ยนางเขาก็แบบว่าเอ้ยดีใจมาก เวลาเราจะมาเขาก็จะเตรียมห้องไว้ให้เรานะคะ ปกติห้องนี้จะเป็นห้องนักเรียนอเมริกันนะคะ ทุกคน ก็คือเขาจะมีนักเรียนอเมริกันมาอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้นักเรียนกลับไปแล้วนะคะ เราก็เลยได้ห้องนี้นะคะ มาแบบว่าสบจังหวะที่นักเรียนไม่อยู่เนาะ ห้องใหญ่นะคะทุกคน แล้วนางก็เอาพัดลมมาให้เรานะจ๊ะโอ้ก็นอนห้องนี้กันนะคะ มาเดินตลาดนะคะ ทุกวันศุกร์เขาจะมีตลาดนะคะ ขายเสื้อผ้านะคะอุ้ยมีรองเท้าด้วยค่ะทุกคน Look, they have shoes also. <laughs> ขายเครื่องประดับนะคะ เหมือนตลาดนัดบ้านเราทั่วไปเลยนะ สมิธขายผักนะคะ เป็นตลาดนัด เขามีอาหารด้วย ตั้งกันอยู่กลางตลาดแบบนี้เลยเนาะ เขาจะชอบกินเลมอน เมลอน กับเนื้อแห้งนะคะ นั่งถ่ายเซลฟี่เองเลยจ้า ดูคนต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปชมข้างในนะคะ ทุกคน แล้วบางตอนนี้เขาก็มีรีโนเวทบ้างแล้วเนาะ มันก็เลยแบบ โอ้โห ดูแถว แถวแบบยาวมาก นู่นนะคะ มันเข้าได้หลายตึกเนาะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะช่วงนี้
ใส่เลือดไหล นอนอ้าปาก นี่คือ
นี่ก็สวยอยู่วิวสวยมาก
น้ำอย่างใสเนี่ยดูดิ
จอย
Really clear water.
You want to เรามาดื่มร้านนี้นะคะ พอดีร้านอาหารที่เรามากินนะ คือแบบว่ามันจะปิดแล้วไงเขาเปิดแค่ถึง late late บ่าย 3นะคะ เออ แล้วก็เปิดอีกทีตอนเย็นเลย5หรือ6โมงเย็นเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็บ่าย2โมงจะบ่าย3แล้วนะคะ แต่เขาทำให้คนละจานนึงเขาเห็นสงสารเด็กน้อยเขาก็เลยทำให้นะคะ คนละจาน แต่วิวสวยมากค่ะทุกคน
เห็นเด็กน้อยหิวข้าว
โอ้ ของพี่โดกินอันนั้น มาแล้วจ้าของเรานะคะสองคนเป็นคาราเมล
E non si mangia e poi si ricomincia.
อยากเอาผงต้มยำ
คารามารีค่ะ
เอาผงมาม่าโรยมันจะแซ่บกว่า
แกฉันไม่เอาไม่นั่งตากแดดอ่ะ หาร่มให้นั่ง แกผัวฉันไม่นั่งตากแดดหรอก
โทรหาแม่แม่บอกว่าสั่งเพราะว่าเย็นนี้ก็ต้องเข้าบ้านเรียน
น้องสาวค่ะ ยายาค่ะยายายาค่ะยาค่ะ เหรอยาค่ะยาค่ะยา อันเนี้ยรู้จักกันนานแล้ว แม่นอีหลีห่อลูกเราอันนั้นก่อน ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ Florence นะคะเอากินอันไหนของใครเนี่ย โอ้แบบ ตอนนี้ ลองท้องก่อนนะคะ อีสาน sausage ลาบเนื้อดิบนะคะ ทาท่าค่ะ ไม่ต้องไปถึงร้านอาหารนะคะ เราทำเองที่บ้านค่ะ อภิธนันทนาการปะจากคุณพ่อเพื่อนนะคะ นี่ ไปซื้อเนื้อมาให้เลยจ้ะความเอ็นดูของแบบว่าครอบครัว เพื่อนสามีเพื่อนเขาเอ็นดูเรานะคะ เขาเอ็นดูเราเหมือนลูกคนหนึ่งเลยนะเวลาเรามาเขาก็จะต้อนรับดีมากเลยนะคะเขาก็จะแบบเนี่ยอยากกินอะไรบอกเลยเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้เขาไปหามาให้อย่างนี้เลยแบบกราบมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะไม่ต้องไปถึงแบบร้านอาหารนะคะพี่ชายเรานะคะนางเก่งมากนางทำให้กินนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตอนเฉือนเนื้อกันนะคะว่าแบบจะแดงชุ่มฉ่ำขนาดไหนนะคะทุกคนโอ้ Already 10 minutes.
Sì. You see, like not born.
Yeah, but good นะ Wow, even 10 minutes.
Sì.
It's half price.
Oh.
It's 50% off. And then we always buy a few books. And we love it. This is our like house
Mm-hmm.
Sometimes
wine.
there is one.
And off.
Sì.
They just, I think we probably drink 50 bottles already and we still like it.
Sometimes
It's good.
Right.
Vedi, perfetto.
È tenera, eh? A vedere il coltello.
Molto morbidissima. Guarda.
Looks soft.
It's good.
Sì.
You see the knife go.
Very tender.
Sì.
You can hold the knife here. Just cut like this.
Not raw, right?
Nit noi.
Doesn't have to give blood. Can be red, but don't put blood. It's gray.
I wonder one cook.
Vedi?
Really?
Yes.
It's not look.
Oh wow, yes. Wow, that's it perfect.
Giusta, perfetta.
Vedi?
Mm-hmm. Baby look, baby look.
Vedi? E non
Yeah.
No, mono 5 is okay. Yeah, because they have DJ.
เออทำไมเทให้กูไม่ถึงนี่เลยอ่ะ
Fossa cheese is just
Sua mamma, Giuditta Madeo, che l'ha chiamato Roma perché in quel periodo.
Thank you.
Oh, bello.
โอ้ย Wow, what is this?
Mamma mia, belli, belli.
With truffle.
This is the two speciality. This one with truffle, this one with speck and pistachio.
Bella.
เพื่อนกิน
Guarda bella.
Yeah, she missed the photo.
ทาร์ต yes.
<laughs>
ว้าว
Grazie mille.
โอ้ ทีรามิสุกับไอติมนะคะ
ฉันชอบอันนี้มากเลย
มะนาวอบ
น้ำตาล
เอาเคลือบน้ำตาลไง แล้วก็อบแห้ง ว้าว ดูหัวกูมัน
นะคะสำหรับคนที่อยากจะมา taste ไวน์นะคะ เขามีให้ taste นะ เขาก็จะมีโต๊ะให้นะคะ แล้วก็อันนี้สำหรับที่จะบ้วนไวน์ออกนะคะ
คุณแม่จองห้องแบบ VIP ให้นะคะ ว้าว my god. โอ้
Yeah, like a
เออ
nero from
โอ้ว้าว
Sì, va bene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 .
<laughs>
Va bene lo stesso, va bene lo stesso.
Oh, look good. What is that?
That's Arti.
อืม
Put up, put up, put up.
แกแป๊บนึงฉัน
อืมพาสสปาเกตตี้ อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นมันกุ้ง
ชิมชิมเออชิมชิมชิม
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อะไรมาแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ You have big one. Thank you.
Sì, grazie.
Oh my god.
แกแบ่งกับฉันลองชิม
Come back. Eat ice cream. รถไฟมาแล้วค่ะ เตรียมตัวเดินทางกลับสวิตเซอร์แลนด์ได้เลยนะคะ คือรถไฟเต็มนะคะ แต่ว่าเขามีรถไฟ extra ให้นะคะทุกคน วิ่งกันขาสับเลยค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าได้ที่นั่งนะคะ คือถ้าคุณได้คุณก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้คุณก็ต้องยืนนะคะ แต่พอดีตรงนี้มันว่างให้เรา เราก็เลยโชคดีนะคะ ได้ที่นั่ง ข้างหน้ามันเป็นของ First Class ค่ะ